วันนี้ต้องออกไปช้อปปิ้งแล้วค่ะ ของหมดตู้เย็นนะคะ อะไรอะไรก็หมดค่ะ ผัดกันมาหลายวัน วันนี้ได้เวลาที่จะไปแล้วนะคะ ตามมาคุยกันค่ะว่าวันนี้จะเราจะได้ซื้ออะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปด้วยกันนะคะ ไปเป็นเพื่อนกันค่ะ
มาติดที่สี่แยกจังชั่นใหญ่นะคะ
ชื่นชอบก็กดติดตามนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตามมาชมค่ะ ว่าวันนี้เราจะซื้ออะไรได้บ้างนะคะ ไปด้วยกันค่ะ เตรียมแล้วค่ะ สตาร์ทรถเดี๋ยวเปิดประตูบ้านนะคะ แล้วไปกันค่ะ ถ่ายให้ชมรถไฟฟ้าไม่ทันนะคะ ที่เขาอยู่เหนือหัวเราขึ้นไปแต่เขาแล่นผ่านมาพอดีค่ะ เราตั้งกล้องไม่ทันนะคะ
มาติดที่สี่แยกจังชั่นใหญ่นะคะ เมื่อกี้ถ่ายให้ดูรถไฟฟ้าไม่ทัน วันนี้จะแดดไม่สวยนะคะ เพราะฝนตกตั้งแต่กลางคืน เช้านี้ก็ตกปล่อยๆมานิดหน่อยนะคะ แดดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็ให้ชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆไปก่อน ตรงนี้จะติดนานสักนิดนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ให้ชมบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ก็เกือบสิบโมงแล้วค่ะ วันนี้เราจะต้องออกมาซื้อของของใช้ที่จำเป็นเพราะมันหมด <laughs> จะมาหลายวันแล้วก็จังหวะไม่เหมาะ วันนี้วันนี้ยังไงก็ต้องมารีบรีบมารีบไปรีบกลับ เพราะว่าเดี๋ยวฝนจะตกอีก พยากรณ์อากาศเขาบอกไว้แล้วว่าฝนจะตก โอเครถได้ไปแล้วรถติดสักนิดหนึ่งพะว้าพะวงนิดหน่อย เพราะว่ากล้องมันจะเลื่อนหลุดอยู่เรื่อย มันมันคีบเอ่อคอนโซลข้างหน้ามันเป็นโค้งๆนะคะ มันก็จะไหลลงมา เราก็เลยพะว้าพะวง เกือบได้เลี้ยวแล้วค่ะ ไม่ใช่เลี้ยวเขาเรียกยูเทิร์น <laughs> ใช้ภาษาผิดอีกแล้ว โอเค ได้ยูเทิร์นเลยไหม อ๋อยังมีรถ อืม ถ้าเขาไม่ให้เราไปเราก็ต้องหยุด ก็เท่านั้นเอง ไม่งั้นชนกัน เกือบถึงแล้วค่ะ ใจเย็นๆ รถเขาเสียมั้งเขาเปิดไฟแวบๆ มาบางกอกริเวอร์มารีนานี่ดาราดังอยู่หลายคนนะคะ คุณ คุณดำรงพุตานก็อยู่ที่นี่ เพราะเขามีหลายตึกแล้วก็ตึกริมแม่น้ำเขาก็สวยมาก ที่นี่แพงมากนะคะ หลายสิบล้าน มันบอกทำเลในกรุงเทพแต่ละทำเลเนี่ยราคาไม่เท่ากัน ถ้าอยู่ใกล้แม่น้ำนี่จะแพงมาก แล้วก็จะมีแบบห้องสตูดิโอคือห้องเดี่ยวอย่างเงี้ย สามสิบสอง เดี๋ยวนี้ก็เป็นสามสิบและสามสิบตารางเมตรนะคะ แล้วก็เป็นหกสิบ เนี้ย ก็จะแพงขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วถ้าเป็นทั้งฟลอร์นี่ก็เป็นหลายสิบล้านเหมือนกัน ถ้าหกสิบ ตารางเมตรนี่ก็น่าจะประมาณสักห้าหกล้านหรือสิบล้านนะคะ โอเค มาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจอดตรงนี้ดีกว่า อืม อีกรอบดีกว่า วันนี้มาช้าหน่อยอ่ะล็อกนี้ว่า โอ้เสียจังหวะไปนิดนึงไม่เป็นไรนะคะ ให้ดูคุณลุงผู้พันคุณ ว้า เราไม่ค่อยได้ทานพิซซ่า พิซซ่ามันต้องทานหลายคน และเราควบคุมน้ำหนักเราเลยไม่ทานพิซซ่าสักเท่าไหร่ แป้งมันเยอะ เราไม่ใช่วัยเจริญเติบโตแล้ว ยังไม่
ขอขยับอีกทีนะคะขยับให้ตรงเลนหน่อยค่ะ
ให้ดูกว้างนิดนึง วันนี้ โอเคค่ะ ขับรถมายังเหนื่อยเลย เดี๋ยวไปซื้อของกันค่ะ
มีผลไม้น่าทานมากๆเลยนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ราคาก็เป็นอย่างนี้ค่ะ มันเข้าฤดูกาลของเขาอะนะคะ ของบางอย่างเขายังไม่ได้ตั้ง อันนี้ก็สิบโมงกว่าแล้วนะคะ เรามาถึงนี่ก็สิบโมง สิบโมงพอดีพอดีค่ะ กว่าจะจอดรถกว่าจะเดินมาก็สิบโมงนิดๆ เนี่ยมีมังคุด ก็ราคาราคาตลาดนะคะ ข้างนอกเขาก็ห้าสิบบาท นี่ก็สี่สิบเก้าบาท ก็โอเค อันนี้เขาของคัดนะคะ เราต้องราคาสูงกว่านิดหนึ่ง บางอย่างก็ราคาถูกกว่านิดนึง แต่เขาเป็นของที่เขาคัดมาแล้วนะคะ ลูกเขาจะโตเสมอกัน ถ้าเป็นแบบรถเข็นมาขายหรือขับรถมาขายที่บ้านเราเนี่ย ราคาเขาถูกจริง แต่ว่าลูกเขาจะไม่เสมอกัน มีเล็กก็เล็กมากใหญ่ก็สักลูกสองลูกปะปนมาแค่นั้นนะคะ เพราะฉะนั้นจะมาบอกว่าเป็นของถูกมันก็คงไม่ได้ เพราะว่าของมันไม่ใช่ว่าเป็นเป็นไซส์เนี่ยเห็นไหมคะ ของเขาไซส์เดียวกันหมดเลย ลูกขนาดเท่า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 กัน ลูกแบบนี้ประมาณแปดลูกก็ได้หนึ่งกิโลนะคะ เจ็ดถึงแปดลูกเอง แต่ถ้าเป็นลูกเล็กๆเนี่ยมันได้ถึงสิบลูกสิบเอ็ดลูก แต่เล็กๆเนี่ยมันขี้เกียจปอกค่ะ อย่างส้มเนี่ยลูกเล็กๆมันปอกนานเชียว มันก็ ที่เขาเรียกว่าของตกเกรดนะคะ เนี่ยเนี่ยเขาก็สามลูกก็เจ็ดสิบเก้าบาทแปดสิบบาทนะคะ ก็ราคามาตรฐานก็ ถ้าถ้าเทียบเป็นดอลลาร์ก็สามลูกสองดอลลาร์อะไรอย่างนี้นะคะไอ้ที่เป็น ของต่างประเทศมาเลยก็ลูกละลูกละห้าสิบหกสิบบาทก็มีนะคะก็มีหลายอย่างให้เลือกค่ะแล้วแต่เราจะเลือกนะคะ นี่เราก็ถ่ายมาให้ดูนะคะ อันนี้เครื่องไฟฟ้าคราวนี้จะถ่ายเครื่องไฟฟ้าให้ดูอันนี้จะเป็น ไห่เสงหรือไงเนี่ยนะคะของเมืองจีนเข้ามาตีตลาดนะคะอันนี้ของคนไทยค่ะอันนี้จะรู้จักกันดี คอน คอนติกนะคะ ก็เป็นยี่ห้อสำรองสำรองลงมานะคะแต่ของจีนนี่เข้ามาตีตลาดเยอะมากแล้วราคาก็ถูกกว่านะคะ แต่เราก็ไม่ค่อยชัวร์คุณภาพ ซื้อแพงขึ้นมาอีกนิดถ้าอย่างของไทยอย่างเงี้ยคุณภาพเขาจะได้มาตรฐานกว่าเพราะเขาจะต้องมีมอกนะคะ เนี่ย เครื่องเบลเลอร์เลย หกพันเก้าร้อย ไม่ถึง เจ็ดพัน นะคะถูกมากๆแต่ยี่ห้อ <laughs> มันจะโนเนมสักหน่อยนะคะอ่ะเราเราก็ไม่พูดแล้วแต่กำลังเงินค่ะอันนี้ก็เป็นรถเข็นเราก็ เตรียมแล้วนะคะ ไห่เสงใช่ไหมเขาเรียกไห่เสงใช่ไหมคะอันนี้จอเบลเลอร์เลยอันนี้ต้องบ้านกว้างนะคะ ไม่ใช่ว่าจอใหญ่แล้วบ้านนิดเดียวมันมันเดี๋ยวสายตาเสียค่ะ ต้องดูให้มันพอดีกับขนาดบ้านขนาดห้องรับแขกขนาดห้องที่เราจะไปติดตั้งนะคะ อันนี้เห็นเขามีวางอยู่เยอะเราก็เลยถ่ายมาให้ชมค่ะ นี่จอภาพเขาก็มีรูปภาพสวยงามนะคะ ก็มีสตางค์ก็มาซื้อหากันเดี๋ยวนี้โทรทัศน์รุ่นเก่าก็ไม่มีกันแล้วนะคะเขาก็ใช้รุ่นใหม่แบบนี้กันแล้วเป็น แอล ซี ดี นะคะ ก็ใครชื่นชอบก็มาดูอันนี้ก็ใหญ่หน่อยก็หมื่นสี่เกือบหมื่นห้าค่ะ อันนี้ค่ะมะพร้าวที่เราหาอยู่แต่ก็ลูกละเกือบห้าสิบบาทนะคะ ก็ของยังแพงอยู่อันเนี้ยค่ะที่ว่า แอปเปิลคัดมานะคะ ลูกก็ห้าสิบห้าหกสิบนะคะ นี่ก็จัดดอกไม้เป็นดอกไม้พลาสติกนะคะสวยงาม เขาเรียกว่า เออสวยสวยตลอดกาลคือดอกไม้พลาสติกนะคะอย่างที่เขามีร้องเพลงเออแซวผู้หญิงเนี่ยนะคะสวยตลอดกาลก็คือพลาสติกอันนี้ก็ตะกร้าเดือนนี้เดือนกันยาแล้วนะคะเขาจะต้องมีเทศกาลอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยจำชื่อไม่ได้แล้วค่ะ ตะกร้าก็สวยค่ะตะกร้าก็ใบละเท่าไหร่สองร้อยเก้าสิบเก้ากับสองร้อย สองร้อยหกสิบเก้าหรืออะไรเนี่ยนะคะ เขาจะอ่าสองร้อยเก้าสิบเก้าจะมีสองรูปทรงรูปสี่เหลี่ยมกับรูปรูปทรงกลมนะคะ อันนี้ก็องุ่นจากเมืองนอกองุ่นน่าทานค่ะองุ่นน่าทานมากๆเลยนะคะ ผลไม้ ผลไม้ก็เยอะทีเดียวค่ะ เนี่ย เมืองไทยอุดมสมบูรณ์นะคะ ขอให้มีสตังค์เถอะมาซื้อได้ อันนี้ก็ซื้อหนึ่งฟรีหนึ่งก็ เออ ร้อยเก้าสิบเก้าก็เท่ากับแพ็คละร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวนี้เออกลยุทธ์ในการขายคือขายให้ได้เยอะๆนะคะ วันนี้ไม่อยากทานอย่างนี้อยากจะทานองุ่นไข่ปลาแต่ยังไม่เห็นมีนะคะ เขาจะหวานอร่อย หวานชุ่มคอเลยค่ะ เสียงเริ่มแห้งแล้วนะคะ ขอโทษที ให้ชมภาพไปก่อนแล้วกันค่ะ ขอพักเสียงแป๊บหนึ่งนะคะ เสียงข้างนอกเขาก็ดังค่ะ นี้เราก็เลยมาพากย์กลบเสียงนะคะ ถ้าเราจะตัดเสียงซะเลยเนี่ย เดี๋ยวตรงอื่นมันจะติดตัดลงไปด้วยนะคะ อันนี้ก็เกือบจะเขาเรียกอะไรไหว้พระจันทร์ใช่ไหมคะ ก็จะมีขนมมาหลากหลาย อันพวกนี้ก็จะเป็นถั่วเหลืองนะ แล้วก็ไส้งาดำ อันนี้พวกนี้มีประโยชน์นะคะ เดี๋ยวเราก็จะซื้อไปค่ะ เป็นขนมทานเล่นนะคะ ของทานเล่น ทานเล่นแล้วก็มีประโยชน์ได้ประโยชน์จริงๆค่ะ ไปกันต่อต่อค่ะ นี่ได้ของเต็มคันรถแล้วค่ะ จ่ายสตางค์แล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับบ้านกันค่ะ จ่ายสตางค์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กลับบ้านกันนะคะ ได้ของเต็มรถเลยได้ทุกอย่างที่ต้องการค่ะ กระดาษทิชชู่ ครีม ครีมทา
กลับถึงบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ของมาเยอะเลย เดี๋ยวขอนั่งพักแป๊บหนึ่งนะคะ มีซื้อของมาถวายพระด้วย นี่ค่ะ เดี๋ยวเตรียม เตรียมไก่ย่างนะคะ เดี๋ยวเตรียมจะเอาไปถวายพระ ไม่รู้ว่าจะได้ถวายได้ทำบุญไหม มาดูกันค่ะ
นี่ค่ะ ไก่ย่างหนึ่งตัวนะคะ ย่างมาน่าทานมาก แล้วก็ใส่แพ็คไว้ดีเลยค่ะ เราแยกออกต่างหากก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูของเราไว้ก่อน ว่าเราได้อะไรมาบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจัดของในบ้านให้เรียบร้อยซะก่อน แล้วเราค่อยเอาของไปถวายพระนะคะ นี่ค่ะ ของที่เราซื้อมาได้ครบนะคะ กระดาษทิชชู่ค่ะ ก็ใช้ตามประเภทนะคะ ใช้ในห้องครัวห้องน้ำ แล้วก็นี่ครีมทาผิวค่ะ
ได้ขนมมาค่ะ
ซื้อมาเยอะเลยแล้วก็นี่ของชอบของขนมนะคะ
เดี๋ยวใส่ตู้เย็น อย่างอื่นใส่ตู้เย็นไปแล้ว
ขนมเนี่ยค่ะ ที่เมื่อกี้ถ่ายให้ดูแล้วเราก็หยิบมาแล้วสองแพ็ค ไอ้ขนมหวานนี่เราหยิบมาสามแพ็คอย่างละแพ็คนะคะสามอย่างสามแพ็ค
เราเอามาอย่างละสองแพ็คนะคะ เดี๋ยวนั่งพักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวมาคุยกัน ว่าวันนี้ได้อะไรมาบ้างนะคะ ก็ได้มาเยอะอยู่ค่ะ หมดไปเกือบ สามพัน บาทก็ได้ของเยอะคุ้มค่า สามพัน บาทก็ ประมาณแค่ร้อยดอลลาร์นะคะ แต่ของแพงขึ้นเยอะค่ะ จะแพงยังไงเราก็ยังต้องซื้ออยู่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมา คุยกันต่อค่ะ ขอเก็บของเข้าตู้เย็นแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวจะเอาไก่ย่างออกไปถวายพระ
ออกไปถวายกันค่ะ
พระสงฆ์
จะได้ถวายพระทำบุญไหมเอ่ย
ในโบสถ์เนี่ยนะคะ ให้
ไม่รู้ใครอยู่หรือเปล่า
เป็นอาหารมื้อเที่ยงค่ะ
อันนี้
นี่ใกล้เที่ยงแล้วเดี๋ยวเอาออกไป
อีกแป๊บนึงก็เที่ยงแล้วค่ะ แต่ค่ะเดี๋ยวไปดูกันจะได้ถวายไหม
ให้ท่านก็พอดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ สำหรับวันนี้คงคุยกันเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายนะคะ